แรงมาก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อุ้ยเป็นตาหลอดบ่นี่ คุณคิง คุณคิง เราเป็นตารอดไหม บ่น่ารอดอะเบิง เบิง ตำนานใส่คอร์ด ตายบาด บ่น่าเนาะ พี่ ชื่ออะไรพะนะ เดี๋ยว บ่ฮู้จักชื่อ ชื่ออะไร ก็นี่ไง อันชื่ออะไรนี่ อันชื่อนี่ ชื่อหยังว่าซั่น มีการถามให้อีก <laughs> แล้วอันที่ตั้งอ่านว่าอะไร เอาอ่านให้เบิ่งแหน่ เอาอ่านว่าจั่งใด ก็บ่เอิ้นเนาะ <laughs> อ่านว่า อันชื่ออ่านว่าหยัง นั่นไง อันที่แท็กนั่นไหม อันที่แท็กนั่นไหม A อะไรอะ
ตาฉันแล้ว
อันบ่แม่น อันที่ตั้ง นี่แหม ARES สามตัว
ไม่นะ
แค่ว่า
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
สรุป สรุป เห็นไหม นี่คือสาเหตุที่จะไม่อ่านชื่อ คนอื่น ถ้าแบบอันสะกดแบบ แอรีด อันหนึ่งแอรีด อันหนึ่งอัน ในเกม ใช่ อันในเกมไหม เห็นไหม มันสะกดแบบ มันต้องให้เจ้าของชื่อเป็นคนบอก เดี๋ยวจะไปอ่านถูกอ่านผิด เขาเจ้าก็จะบ่ปากอีกเด้อบัด
12
อุ้ย มันอยู่แถวแนวกั้นพุ้นเด้อบัดนี้ ไม่น่ารอด อยู่บ้านเดียวกันด้วยไหมนี่ ไปส่องก่อน เวล 50 อุ้ย คนละบ้าน มาเจอกันได้ไง
12
เว้าไปเรื่อยเปื่อย เอา เว้าไปเรื่อยเปื่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปเรื่อย ยังให้เปื่อยอีกบัดนี้ วีล่า อ่ะ ง่ายแล้ว
ที่พิเศษ
คือจะบ่ได้ไปเบิ่งดอกเนาะ ซีรีส์นี่เนาะ มาฟังแต่ว่าฟังไม่ออก What? ส่งเอียนมาตัวหนึ่งเร็วๆ แล้วก็ไป สนุก สนุกขนาด พ้อกันยังบ่เว้ากันอยู่สนุกเพิ่นว่า
เสี่ยงดวง
เล่นเกมคนเดียวเหงา
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
โอ้ รุ่นนี้แล้ว เล่นเกมคนเดียวเหงาก็ไปเบิ่งซีรีส์ต่อซั้นตั่วเนาะ
10
นี่ดูค้างไว้เพิ่งดูได้แค่3ตอน
ตาฉันแล้ว
ดีที่ไม่ได้เลือกอันที่ อันมีซับแหม แปลให้แหน่ โอ้ ส่งเอียนมาก่อนเดี๋ยวจะแปลให้เร็วๆ ส่งเอียนมาก่อน
Double 12ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค 9
ทำไมไม่ถึง10เอา แรงมาก เอียนแหม เอียนแหม รู้จักเอียนบ่
Double 12
ส่ง พี่ปานิโม เบิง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 เด้อ ดู
Double 10
สวยงามขนาดไหน
9ส่งพื้นที่พิเศษ
จะเอาถึง10คืออะไรถึง10เอาหยัง เอาหยังหอด10
10เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน Double 12เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน สร้างแลนด์มาร์ค
หน้าหลังเป็นอะไรไม่รู้
Double 12
แบบโดนกักความสามารถ
3
มาจ้า สวัสดีสวีดัสพี่เธอ
ใช้การป้องกัน
ป๊าด
ใช้การป้องกัน
อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดู แพง ออกมาก็จะตุยอีก รู้เลย มันมีอีกตัวรอเราอยู่
ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันนี้
อ่ะ อัน ดูแลตัวเองนะ บ่น่ารอด เบิ่งจากสภาพแล้ว
12
ไม่ อิหยังก่อน
เสี่ยงดวง
ตัวใหม่ปิดมาไม่แพงมาก เอ้า ทำไมพี่เชอร์ปิดไม่แพง แต่ทำไมมีคนแบบ 55,000 ยังไม่ปิดเลย นี่ไงพี่คิง 44,000 บวกอะไรนะ เติมแพ็คเติมหยังอีก
เก็บไว้ใช้ทีหลัง
คือล้มละลาย เอ้า ไม่ให้ล้มละลายแล้วจะให้เป็นหยัง เป็นโฆษณาบ่ โอ้ย 29 ถูกมาก อันนี้คือไม่ได้เติมใช่ไหมพี่เชอร์ เห็นไหม แพง เอา คือปิดได้ถืกแท้ ชนะให้เบิ่งแน่ เอา แล้วตอนชนะไม่มาดู โอ้ แล้วมื้อใดสิชนะ รอให้ชนะนี่แหละ รอให้ชนะแล้วแบบมื้ออื่นเช้าก็บ่ชนะ เพิ่งถึง บ้านคือลาดลี
11 กดพื้นที่พิเศษ 10
ส่องใช่ไหม อ้าว อุ๊ย